ครับลงในรุ่น สองพันห้า บ้าพลังครับเทอร์โบสามพัน
โอเคครับจบครับรหัสสามเอารถมาเลยครับรหัสสามเอารถมาครับ
อันนี้เป็นรหัส
รหัสสองจบแล้วครับ
อันนี้จากอู่ช่างเจมครับเป็นรุ่น สองพันห้า ครับ ก่อนหน้านี้บอกรุ่นผิด สองหนึ่งสองเจ็ดครับ ทุ่มๆกันไปครับ แปดห้าศูนย์หก
เวลาสาม
อู่ เอฟ ซี Auto Shop
ผ้านะครับแล้วก็กุญแจบ้านนะครับ
อันนี้อู่ช่างเพียวครับ
วางไว้นี้นะครับ รถแน่นเปียกเลยเข้าเข้าไป ถอยไปถอยไปถอยไป พร้อม
มาต่อเลยครับ สองพันห้า เขาว่าแรงครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งแปดหกสามเจ็ดแปดหกเก้าครับ
ดูดีครับ เวลาจบอยู่ที่
ส่วนแท็ก เอ ครับ เจ็ดหกสองหก
เจ็ดจุดสองหกครับ
หนึ่งหกสามหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์สามครับ track B ครับ หกแปดศูนย์ ห้าครับ track A ครับ เย็บเซอร์วิสนครปฐม
อ่ะ
หก
ทีมงานครับ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หนึ่งหกสี่เก้าครับ track A เจ็ดศูนย์แปดแปดครับ
อ่ะขออนุญาตสักครู่ครับ
track B เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง
ท่านผู้ชมทางโซนกลางครับถอยหลังผมทั้งหมดเลยครับ